ครับ ครั้งนี้ผมก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจะเอาฉากจบแบบ Promise Ending นะครับ <coughs> ก็เป็นฉาก ผมว่าเป็นฉากจบที่ดีที่สุดแล้วสำหรับ Fatal Frame สอง นะครับ
You would never leave me.
มิโอก็มาถึงลานพิธี ปากทางเข้านรกนะครับ ตรงนี้
I'll wait for you. Till the end.
ฮะ มายุ โอ้โห ยาเอะก็ออกมา ก็แฝดเหมือนกับเรานะครับ คู่ของเรา แต่คู่นี้เขาเป็นซาเอะกับยาเอะ นี่ซาเอะ หน้าตาก็ละไม้คล้ายแฝดหน้าตาเหมือนพวกเรานะครับ ของมิโอะกับมายุ
Sai. You came.
ซาเอะฉันกลับมา แล้ว
I always knew you would. Please forgive me. I know I promised I would never leave you.
ตามสัญญาฉันกลับมาหาเธอ
But I understand.
แต่ ฉันเข้าใจ
I understand.
ฉันเข้าใจดี ชี้ชี้ไปข้างล่าง มีการผูกผ้าแดงด้วยติดกันนะครับ ใช่เปล่า เนี่ย เขาเรียกอะไรผมไม่รู้อะของญี่ปุ่นเขา
We promised
แต่มันน่าจะแต่มันน่าจะผูกติดตัวกันนะ
we would always be together.
นี่ไง ผูกติดกันจริงๆอะ
Now, we can keep that promise.
เราก็ต้องรีบคว้าไว้ อึ๊บ ไม่งั้น ไม่งั้นมายุก็จะตกไปด้วย
I will never let you go.
ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็จบเหลือ
Mayu.
เหลืออีกแบบหนึ่งก็คือ
Mayu. I, I made it.
เราจะช่วยมายุแบบนี้แหละ แต่ว่าเราจะตาบอดนะครับ เนื่องจากเราเห็นขุมนรกที่อยู่ข้างล่าง ก็จะฉากจบเหมือนเพย์สอง แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ฉาก จบ
Thank you.
ที่ดีที่สุด ขอบคุณนะ โหเต็มเลย บินขึ้นมาเต็มเลย พิธีกรรมที่ผ่านไป ก็สำเร็จสักทีหนึ่งมั้ง นี่ สามพี่น้องเอ่อพวกเด็กนี่คู่รัก แต่เสียดายที่ตายนี่ครับสามพี่น้องครับ
You know, I've always thought if I'd been holding your hand back then, I was scared. I was
ถ้าบินขึ้น ไป
scared you would leave me behind.
บินขึ้นไปอย่างนี้คงไปสวรรค์แน่ๆเลย ใช่เปล่า
I knew at some point we must live and die separately. I just couldn't accept that. But you've stayed with me ever since then. Maybe we cannot become one.
นะดวง
But I will always be there to hold your hand.
ดวงอาทิตย์ก็ ขึ้น โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ